สวัสดีตอนเช้านะคะ ก็ไม่ได้ลงเลย ลงไปนิดเดียวมั้งตอนอยู่ที่จีนมันเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าไงอะ มันเรียนซะเป็นส่วนใหญ่อะมันมีไปเที่ยวไหมมันมี แต่ เออมันก็แค่เหมือนกับว่าลงไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง หรือไม่ก็เป็นการเดินเดินเดินตลอดเวลา ซึ่งถ้าแพลจะถ่ายแพลก็เกรงใจคนอื่นที่จะต้องแบบยกกล้องถ่ายตลอดเวลา คือแต่มันก็มีถ่ายมาบ้าง โอเค ห้องรกไหม นิดนึงก็นะ เพราะว่าแพรอ่ะเพิ่งกลับมาจากจีนเมื่อคืน เพิ่งมาถึงห้องเมื่อคืนตอนประมาณ สองทุ่มกว่า สองทุ่มครึ่งมั้ง ตอนนี้ก็ ตีห้าครึ่ง เพิ่งบินถึงไทยเมื่อวาน วันนี้เราต้องบินไปพิษณุโลกกัน เพราะว่าเรามีงานที่พิษณุโลกนะคะ ความจริงต้องบินแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่แพรอะ land ที่ไทยไม่ทัน flight บินของพี่ไอซ์กับพี่เติร์ก แพรก็เลยต้องบินตามไปวันนี้ เพราะฉะนั้น แต่งหน้ากันก่อน ระหว่างแต่งหน้าก็จะเล่าให้ฟังไปด้วย แล้วคือห้องก็รกมากแบบ ไม่จอย ไม่จอยห้องรก แบบบินจนจะเป็นนกเลย ตอนอยู่ที่จีน แพลติดไว้ตอนไหนอะ ติดไว้ล่าสุดก็น่าจะวันที่ไป museum มั้ง วันที่ไป museum แต่ว่าแพลชอบ museum มากเลยนะ คือเหมือนกับว่าเขาก็พยายามที่จะพาไปดูแบบ history นู่นนี่อะไรเงี้ย แต่แพลเป็นคนไม่ค่อยชอบประวัติศาสตร์เท่าไหร่ แต่แพลชอบวิทยาศาสตร์ แล้วพอไอ้ museum นั้นน่ะ เขาพาไปดูมัมมี่ แล้วมันไม่ใช่มัมมี่แบบ เออแบบต้องอยู่ไกลๆ คือเขาเอามาใส่ตู้กระจก แล้วให้เราแบบให้ดูเลย แล้วมัมมี่ก็คือ แบบสภาพสมบูรณ์มาก เห็น texture เห็นนู่นเห็นนี่ เห็นแบบ ซูม แพลไม่รู้ว่ามันแบบลงให้ดูได้ไหม แต่ถ้าโดนแบนก็ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่เดี๋ยวลงมาให้ดู เผื่อแบบมีคนสนใจ แต่มันโอเคมากเลย เราก็ไปไหนอะพระราชวังต้องห้าม พระราชวังต้องห้ามก็คือแบบ ใหญ่เวอร์ ใหญ่จนขี้เกียจเดินอะแล้วมันเป็นแบบ เป็นเขาปลุกไปตั้งแต่เช้า เช้าแบบเช้ามากอะแพลก็เลยรู้สึกว่าแบบแพลไม่ค่อย joy พระราชวังต้องห้ามเท่าไหร่ ก็จะมีไปกำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนนี่ก็คือแบบ แพลก็แค่ลงไปถ่ายรูปแป๊บเดียว เพราะเขาบอกว่ามันก็เหมือนกันหมดอะ เราก็ไม่ต้องปีนขึ้นไปถึงยอดหรอก เพราะว่ามันเหนื่อยเปล่า คือจะคือบางคนเขาก็อยากจะปีนขึ้นไปถึงยอดนะ แต่ ไกด์เขาก็บอกว่าแบบเออมันก็แบบเราก็เลยโอเคไปถ่ายรูปแค่นั้น จะแต่งหน้าติดไหมเนี่ย หลับไปแพลไม่แน่ใจแพลหลับกี่โมง คือแพลพยายามจะหลับเร็ว แต่ว่าอยู่ดีคอมเพรสเซอร์แอร์ข้างนอกก็ดัง ดังแบบอยู่ดีก็แบบเสียงมันแปลกอะมันไม่เหมือนปกติ แต่แพรก็อีเมลหาเจ้าของห้องแล้วแหละถามว่าแบบ ให้ส่งคนมาดูให้หน่อย เดี๋ยวเราก็ต้องรีบแต่งหน้าแล้วก็เรียกแท็กซี่เพราะเราไม่รู้ว่า มันจะมีแท็กซี่มารับเรากี่โมง เมื่อวานถึงไทยก็ซัดเลยจ้า กด Grab กดอะไรนะยำวุ้นเส้นเผ็ดๆคิดถึงอาหารไทยมาก อาหารจีนคือมันจะมันนะมันเป็นมันเป็น oil เป็นน้ำมันเป็นแบบ แล้วมันก็จืด หรือคนไทยกินรสจัด น่าจะคนไทยกินรสจัด แต่หม่าล่าก็คือดี แต่ถ้าจะให้กินหม่าล่าทุกวันก็ไม่ไหว get ปะอาหารไทยคือ the best ไปไหนนานก็จะแบบร้องหาแต่อาหารไทย แต่ร้านเมื่อวานที่สั่งแบบ คือเราไม่รู้เราก็สุ่มใน Grab ใช่ปะ แล้วก็แบบผิดหวังหน่อยๆ คือแพลสั่งมาสองอย่าง แพลสั่งยำวุ้นเส้นกับไส้ย่าง คือยำวุ้นเส้นก็โอเค ก็อร่อยดี จืดไปนิดนึง แต่แบบโอเค โอเคแล้วอะถึงไทยแบบอยากกินอะไรเผ็ดๆ ยำวุ้นเส้นโอเคเผ็ด แต่ไอตัวไส้ย่างที่แพลสั่งมาคือแบบ มันขมอะเหมือนเขาล้างไม่ดีอะแพลกินแบบเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วแพลก็คายทิ้งเลยก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เอาใหม่ วันนี้เห็นตาราง หลังจาก ทำงานที่พิษณุโลกเสร็จ พี่ไอพี่เติร์กจะไปเที่ยววัดมั้ง แพลไม่ค่อย joy แพลไม่ค่อย joy กับวัด แต่ก็นะ พี่อยากไป เราทำอะไรได้เราเป็นน้อง แพลอาจจะแบบเออเดินเล่นนิดหน่อยแล้วก็ก็ไปรอในรถ อยากหลับ อยากนอน อยากพัก วันนี้เชอรีนก็นัดไปเจออีก ไม่รู้จะมีแบบมีแรงไปเจอไหม และเดี๋ยวแพลก็จะอบรมสารวัตรแล้วนะคะทุกคน เย้ เดี๋ยวอบรมสารวัตรวันวันจันทร์มั้ง คิวแน่นไหม เดี๋ยวเริ่มอบรมสารวัตรวันจันทร์แล้ว ยังไม่ได้เตรียมอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย เพราะว่าแค่เวลานอนก็ให้มันพอก่อน แต่ทุกวันนี้เหมือนปรับตัวมากเลยนะ ขึ้นรถปุ๊บ ขึ้นเครื่องปุ๊บ คือสามารถหลับแบบ หลับเลย แล้วก็ตอนแรกเนี่ยยังใช้ไอ้หมอนรองคอไม่ค่อยเป็น ตอนนี้ใช้เป็นละ รู้มุมละ แป๊บเดียวหลับ ความสามารถพิเศษ รีบแต่งตัว เดี๋ยวเราจะใส่ เครื่องแบบขึ้นเครื่องไปเลย อาจจะอึดอัดหน่อยแต่ก็ต้องยอม เพราะว่าพอบินถึงปุ๊บเนี่ยจะมีรถมารับเลยนะคะ สถานที่ที่ ไม่ใช่สถานที่ดิอีกแล้วพูดไม่รู้เรื่องแล้วช่วงนี้ สนามบินก็จะห่างจากที่ที่แพรวทำงานประมาณ สิบสอง นาที แพรวเช็คแล้วเนี่ยแม่ลงเครื่องปุ๊บมีรถมารับ รถรับไปส่งปุ๊บ ก็คือทำเริ่มทำงานเลย ไม่มีเวลา นั่งชิลอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะเหมือนงานมันจะเริ่ม เก้าโมง นี่กลับจากจีนก็อ้วนขึ้นนะรู้สึกไหม อาหารจีนมันแบบไขมันสูง ใครจะลดน้ำหนักนี่ไม่ไม่แนะนำให้กินอาหารจีนเลยนะแต่งหน้าพอแล้วมั้ง ทำผมกันต่อ ตอนเช้าไปกินอะไรดี ถ้าเราไปถึงก่อนเวลาแล้วเรามีเวลาเราก็จะไปกิน กาแฟเหรอ กินกาแฟซะหน่อยไหม เป็นสาวติดกาแฟซะหน่อย แต่ความจริงติดไหมไม่อะ กินเอา feel หรือเราจะไปหาอาหารเช้า healthy กินกัน เป็นสาว healthy หรืออีกทางหนึ่งก็คือนั่งหลับอยู่หน้า gate ซึ่งก็เป็นตัวเลือกที่ดี โอ้อันนี้ผมมัดง่าย โชคดี อ่ะ เริ่มไม่ง่ายละ ชมหน่อยไม่ได้เลย ชมปุ๊บ พลาดปั๊บ บินจนรู้สึกคุ้นกับเครื่องบิน เวลาเครื่องบินตกหลุมอากาศก็คือชิลมาก เมื่อก่อนจะแบบใจเต้นนิดหน่อย เพราะมันแบบวืบๆอะ ตอนนี้คือแบบรู้ตัวเองเลยว่าแบบชินแล้ว เพราะว่าขากลับมาเนี่ย หลับแล้วก็เครื่องบินสั่นตลอดเมฆมันเยอะแพลก็คือ เฉยๆแล้วอะสำหรับพี่ๆที่ถามว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนนะคะ ดูการใช้ชีวิตของแพลก่อน ให้เวลาแพลได้มีเวลาหลับก่อน งานมันชุลมุนยุ่งเหยิง เยอะไปหมด จะอัด YouTube ให้พี่ๆยังไม่มีเวลาเลยมันแบบมันถึงห้องมันก็เหนื่อยจัดแล้วอะมันก็ป๊อกแล้วมันก็แบบไปเลยอะหืมใต้ตาเริ่มมา นอนไม่พอใต้ตาจะมานะคะ ไปไปเปลี่ยนชุดกัน ไป ไปทำงานกัน โอ้ย นี่ก็คือ มีกระเป๋าเดินทางแต่ว่าถือเอา เพราะว่าตอนนี้ยังเช้ามืดอยู่ เราจะลากแล้วก็เกรงใจคนอื่นเขา มันดังเกรกเกรกเกรก เรียกแท็กซี่แล้วนะคะ แท็กซี่กำลังมา คือตอนนี้ถ้าลืมอะไรก็คงไม่กลับไปเอาแล้วอะ ทำงานให้เสร็จแล้วค่อยกลับมา แต่ก็เตรียมชุดไปเปลี่ยนแล้วนะคะ หลังเลิกงาน เพราะว่าอ้วนขึ้นไง เครื่องแบบมันแบบ ฟิตเลย เครื่องแบบเนี่ยเป็นตัววัดน้ำหนักจริงๆนะ ว่าอ้วนขึ้นหรือผอมลง เพราะเครื่องแบบมันขยายไม่ได้ คือถ้าคุณอ้วนคุณก็จะแบบอึดอัดอยู่งั้นแหละในเครื่องแบบ แล้วมันจะเป็นตัวล็อกให้หลังตรงแบบปึ๊ด
ก็คือเป็นเบอร์ติดต่อธนาคารนั้นๆเลย ก็โทรไปบอกว่าเออเนี่ยคิดว่าน่าจะโดนหลอกนะเลขบัญชีนี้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 สามารถแจ้งอายัดได้เลยค่ะ มาหลายมุกเรื่อยๆเราไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าเอ้ยช่วงนี้จะมาแบบมุกไหนมุกไหนคือเขาเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆบางทีเขาคุยกับเราเขาคุยถูกคอเขาอาจจะอ้างเป็นลูกเป็นหลานก็ได้
ได้ไหม เอ
อ่า
อ เนาะมีไหมฮะเคยโดนกันไหมต้องบอกโอ้โหมันมาทุกรูปแบบบางทีปลอมเสียงด้วยนะ
เขาอยู่ที่ต่างประเทศ
อ๋อประเทศอะไร
ครับ
อยู่ที่ไหน ปารีสหรือเปล่า
เฮ้ย
พี่น่าใช่
ลอนดอนหรือเปล่าอเมริกาหรือเปล่า
เฮ้ยชีวิตมันจะดีเกินไปแล้ว
เมื่อเช้าเมื่อเช้าผู้กำกับพูดไปอยู่เนาะอยู่
ใช
นะค่รับหรือใครว่าเราอยู่บ้านเหงาไหม
คุยได้นะความจริงอ่ะ
คุยได้ไหม คุยได้ไหมพี่ว่าคุยได้ไหมบางทีเราเบื่อแก้เสร็จเรารู้ว่าแหละ
คุยได้
call center แน่นอน
นะคะ ถ้าสมมติว่าเขาส่งอะไรมา เราอย่ากด
อ่า
เขาอาจจะบอกว่าแน่จริงเนี่ยลองกดดิ
กดดีกดดีเออ
เออเนี่ยส่งข้อความมาให้กดดิ อย่ากดนะคะ ไม่ว่าจะแบบว่า
เป็นลิงก์เป็นอะไรหน้าตาแปลกๆเป็นไอคอนเป็นแอปอะไรก็ตาม
อย่าคืองี้อย่าไป add อย่าไปแลกไลน์อย่าไปอะไรที่เขาบอกอ่ะคือจะ
ใช่
อ่า
ด่าอะไรก็ไปแต่ว่าอย่าอย่าไปทำตามที่เขาบอกนะครับ
แค่แค่โทรคุยได้ค่ะ แต่อย่าไปกดอะไรในเครื่องที่เขาส่งมาให้
ครับ ใช่ใช่ถูกต้อง
อ่า และถ้าใครโดนเหมือนที่เราบอกกันไปนะครับเราจะทิ้งในช่วงท้ายให้ก็คือ
อ่า
เว็บไซต์เดียวของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นะครับ
ครับ
หรือถ้าใครคิดว่าจะโดนอะไรก็แล้วแต่โทรไปเลยหนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์
ยังไม่โดน
เอโอ ซี ครับยังไม่โดนสงสัยว่าเอ๊ะแบบนี้จะใช่หรือเปล่า
ยังไม่โดนก็โทรได้ ใช่ไหมนะอืม
ลองโทรไปถามเขาดูที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็เว็บไซต์อยากจะบอกว่าพิมพ์ให้ถูกทุกตัวอักษรนะคะ เพราะมีเว็บไซต์ปลอมหน้าตาเหมือนกันเนี่ย
ไปหมดแล้วเหี้ยเหี้ยนั่งทับพระอีก
ทำอะไร
วุ่นวายอยู่ชีวิตวุ่นวายช่วงนี้
วันนี้มึงไปไหนมาบ้าง
ไปไหน
มึงไปเที่ยวไหนมาบ้างวันนี้ที่ที่มาหลังจากที่บรรยายเสร็จอะ
ไม่ไปไหนทั้งนั้น อยู่แต่บนรถ
อยู่บนรถไอ้เหี้ย
ตอนพวกพี่ไปไหว้พระกันหนูหลับด้วย
เหรอ
หลับละ หัวโขกกัน
เออชั้นเดียวแดกไปเหี้ย
<laughs> ฝนตกกลับกรุงเทพแล้ว
นี่เราอยู่บนเครื่องบิน
เครื่องบิน
เป็นเครื่องที่บินได้เขาเลยเรียกว่าเครื่องบิน
อ๋อ
ตามหลักแล้วอ่ะอืม
แล้วพิชพงศ์ก็คือเสียสละนั่งตรงนู้นเหมือนเดิม
สงสารเรานั่งอยู่กูเลยต้องโดนนั่ง
วันนี้เราจะกินอะไรกัน
วันนี้หนูจะกินไอ้ชาไข่มุก
ที่จะกินไอ้เนี่ยใบเตย
เราอยากจะกินไอ้นี่เหมือนกัน
ชาไข่มุกใช่ไหมเดี๋ยวกินชาแดงกันข้าวข้าวต้มมัด
เอออยากกิน หน้าตาหน้าตาดีไอติมข้าวต้มมัดนะหน้าตาดีไม่ใช่ข้าวต้มมัด
ร้อนอยู่นะ
ตอนนี้ชาจะหมดแล้วครับเหลือแค่น้ำลำไยอย่างเดียวขอไปด้วยนะ
ราคาหกสิบบาทค่ะ เอาอะไรคะ โออิชิค่ะ
Good evening, guests.
ไม่เอาน้ำแข็งค่ะ
Choco banana.
อ๋อใช่ เป็น choco banana
At twenty-one thousand feet above the sea level.
แล้วก็
The on the flight from now is quite cloudy.
ค่ะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเอาบัตรโดยสารให้นะคะแป๊บนึงนะคะ
Seatbelt has switched off. This flight approximately half an hour and its flight time will be around fifteen minutes past seven p m. The weather report right now National Airport is raining and cloud temperature twenty-six degrees Celsius or twenty-eight Fahrenheit.
ให้ค่ะขอบคุณ ค่ะ
It's a time from one eight hope you enjoy flight so just kindly not enjoy your flight and have a nice trip in Bangkok. Thank you.
มือเราอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
ตอนนี้ก็ถึงห้องแล้วนะคะ อาบน้ำแล้ว ลืมถอดอันนี้เดี๋ยวค่อยถอด รู้สึกแบบเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบ คือไปจีนก็ไม่มีเวลาพักเลยแม้แต่วันเดียว มันเป็น schedule ที่แบบ แม้แต่เสาร์อาทิตย์ก็ยังมีเรียน หรือว่าแบบมีกิจกรรมต้องไปนู่นไปนี่ ตอนนี้รู้สึกแบบหมดพลังแบบมากๆ มากแบบมากๆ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  แล้วดูตารางตัวเองก็คือแบบ ก็ยังยาวต่อเนื่องไปเรื่อยๆ บางโมเมนต์ก็เหนื่อยจนแบบ ขอหยุดสักวันได้ปะ อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบไม่เป็นไร เดี๋ยวก็คงได้หยุดละมั้งเฮ้ย นี่ก็นึกได้ว่ายังไม่ได้ตัดคลิปแล้วก็อัพอะไรเลย เดี๋ยวถ้ารู้สึกว่าแบบโอเคขึ้น เดี๋ยวจะตัดแล้วก็อัพนะคะ แต่วันนี้คือไม่ไหวจริงๆ บินตั้งแต่เช้า แล้วก็เนี่ยตอนนี้ก็เท่าไหร่อะ ห้าทุ่มมั้ง มันเหนื่อยอ่ะ นี่ความจริงวันนี้ต้องสระผมนะเนี่ย ยังไม่ได้สระเลยเพราะไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาตอนเช้าแล้วเดี๋ยวค่อยสระแล้วก็ค่อยไปทำงาน ก็เดี๋ยววันนี้แพลวไปนอนกันนะคะ พรุ่งนี้มีประชุมตั้งแต่เช้าเลย ต้องเคลียร์งานด้วย มันเหนื่อยจนแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ เดี๋ยวไปนอนก่อนละกัน พรุ่งนี้น่าจะดีขึ้น งั้นวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย